ขนลุก อดีตศัลยแพทย์ บอกเหตุช่วยแตงโม เพราะมีสิ่งที่มองไม่เห็นทำแบบนี้ พันอากาศเอกนายแพทย์วทัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาทวงความยุติธรรม ให้กับสาวแตงโมแบบรัวๆ โดยที่ไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆ คุณหมอธวัชชัย ได้ออกมาเปิดเผย เหตุผลที่เข้ามาข้องเกี่ยว ในคดีของสาวแตงโม ทั้งที่ตอนแรกที่เกิดเรื่อง ไม่เคยเคลื่อนไหวใดๆ โดยเป็นเรื่องที่ได้ฟังแล้วก็ขนลุก สำหรับข้อความดังกล่าว ได้ถูกเขียนไว้ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณหมอ ซึ่งก็ได้ระบุว่า ลาก่อนนะ สังขารน้องแตงโม ขณะที่น้องแตงโมยังมีชีวิต ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง ไม่เคยได้ดูภาพที่สวยงาม ละคร รายการ หรือผลงานของน้อง และเมื่อน้องเสียชีวิต ได้มีเพื่อนที่เป็นตำรวจ ส่งภาพถ่าย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ มาให้ดูแล้วถามว่า แผลต้นขาข้างขวา ด้านใน เกิดจากใบพัดเรือได้ไหม จึงตอบไปตามความเห็นของศัลยแพทย์อุบัติเหตุ ว่าเป็นไปไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีคนถามเข้ามาเรื่อยๆ จึงเขียนบทความ บทความนั้นเป็นลักษณะวิชาการ มีเอกสารงานวิจัยต่างประเทศรับรอง ไม่มีผลประโยชน์ซ่อนเร้น ไม่ได้วิจารณ์พาดพิงบุคคล หรือหน่วยงานใด เพราะไม่ได้หิวแสง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ให้ได้เห็นรายละเอียดบาดแผลเกือบทุกแห่ง และหลักฐานสำคัญอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น เหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นภายหลังวันโป๊แตก เมื่อพบว่าประชาชนรวมทั้งตัวเองถูกหลอก จึงย้อนกลับไปดูหลักฐานเก่าๆ รวมทั้งข้อมูลลับที่ได้มาเพิ่ม จึงพบว่าตนเองถูกหลอกหนักมาก ถึงขั้นโดนสะกดจิต ให้เชื่ออย่างนั้นจริงๆ หลังจาก ยี่สิบหก เมษายนเป็นต้นมา ในเวลาค่ำคืนต้องดูแผลน้องแตงโมทั้งภาพนิ่งและวิดีโอวันละหลายรอบ จนเข้าไปอยู่ในหน่วยของความทรงจำของเซลล์สมอง วันใดที่ความจริงปรากฏ ก็คงจะ delete ภาพเหล่านั้น แล้ว record แทนที่ด้วยภาพอันสวยงาม วิญญาณน้องคงยังไม่พร้อมเดินทางไปพบพระเจ้า ตราบใดที่ความยุติธรรมยังไม่บังเกิด ขอให้พระเจ้าของน้องแตงโม อำนวยพรให้ภารกิจทวงคืนความยุติธรรม สำเร็จด้วยเทอญ การเสียชีวิตก่อนวัยอันควร กรรมมาตัดรอนหรือไม่ ทุกคนล้วนเป็นผู้ได้กระทำกรรมมามาก ทั้งในชาติปัจจุบันนี้รวมถึงชาติก่อนๆที่ผ่านมาอย่างนับไม่ถ้วน การที่ได้เกิดมาเป็นบุคคลหนึ่งๆนั้น ก็เพราะกรรมหนึ่งกรรมใดที่ได้กระทำแล้ว ตราบมีความไม่รู้ยังมีตัณหาความติดข้อง ยินดีพอใจ ก็ย่อมจะทำให้มีการเกิดอยู่ร่ำไป เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดไม่มีวันจบสิ้น การได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ ก็เป็นไปในแต่ละวันนั้น ล้วนเป็นผลของกรรมทั้งสิ้น หรือแม้แต่จุติจิตจะเกิด เคลื่อนจากความเป็นบุคคลนี้ ก็ต้องเป็นผลของกรรม เป็นเพราะกรรมที่ได้กระทำแล้ว ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะเป็นวาระของกรรมใด ที่จะทำให้เกิดผลดี ซึ่งเลือกเกิดไม่ได้ เพราะธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ดังนั้นผู้ที่เป็นพุทธบริษัท เมื่อมีความมั่นคงในเรื่องกรรม และผลของกรรมแล้ว ความหดหู่ความหวั่นไหวก็จะลดน้อยลง อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีสติเกิด จากการตายของบุคคลอื่นอีกด้วย ว่าทุกคนเกิดมาจากต้องตายทั้งนั้น รวมถึงตัวเอง ไม่เร็วก็ช้า แต่ช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ที่จะได้สั่งสมคุณงามความดี เจริญกุศลประการต่างๆตามกำลัง รวมถึงการศึกษาพระธรรม ฟังพระอบรม อบรมเจริญปัญญา สั่งสมความเข้าใจถูกเห็นถูก ในลักษณะของสภาพธรรม ที่กำลังปรากฏ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ การที่เขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เป็นผลของกุศลที่เขาเคยทำไว้ในอดีต ผลของการมีทรัพย์โดยตรงคือการให้ทาน และผลของการล่วงศีลข้อหนึ่งคือปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ทำให้ไปอบายภูมิ ภายหลังกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ทำให้อายุสั้น มีเรื่องของชายคนหนึ่ง เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบุญกรรมมาก และพยายามสร้างบุญกุศลเสมอมา กลัวในเรื่องของการทำบาปมากๆ ในชีวิตของเขาและภรรยา ช่วยเหลือผู้คนไว้มากมาย เพราะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ จึงมีกำลังพอสมควร ที่จะช่วยเหลือคนอื่น ทำนุบำรุงศาสนาด้วยความเลื่อมใส ตามกำลังเสมอเสมอ ผู้คนรอบๆข้าง ให้ความนับถือและเชื่อมั่น ในความเป็นคนที่มีสัจจะ และให้ความ ซึ่งเขาและภรรยามีกำลังใจ ที่จะสร้างความดีต่อไป และจะตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะเป็นที่พึ่งของคนตกทุกข์ได้ยาก จนบางครั้งมีหลายๆคนไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องช่วยคนนั้นคนนี้ แต่เขาและภรรยารู้สึกปลาบปลื้มใจ และสุขใจถ้าได้ช่วยใครๆ ให้พ้นจากความทุกข์หรือความเดือดเนื้อร้อนใจ แต่เมื่อสองปีก่อน เขาและภรรยาประสบกับปัญหาทางธุรกิจ ต้องปิดบริษัท ต้องขายสมบัติทุกอย่าง ที่ร่วมสร้างกันมากับภรรยา จนไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องมาอาศัยเขาอยู่ สภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้ จึงเป็นเสมือนคนที่สิ้นเนื้อประดาตัว หมดกำลังใจท้อแท้ เหนื่อยหน่าย ต่อการมีชีวิตมากๆ ภรรยาของเขาก็คิดมากจนเจ็บป่วย มีอาการหอบหืด ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเวรกรรมอันใด จึงทำให้เราต้องกลับกลาย เป็นคนที่สูญสิ้นทุกๆอย่าง ที่เป็นมาทั้งๆที่เขาและภรรยา สร้างแต่กรรมดีมาทั้งชีวิต ขณะนี้เขาเองและภรรยา เอากำลังใจโดยหันหาพระ สวดมนต์ไหว้พระ ภาวนาสมาธิ แต่ก็แสนยากเย็น จะเอากำลังใจ เพราะไม่เข้าใจว่าอะไรในชีวิต จึงสับสนไปหมดในเรื่องของเวรกรรม พิจารณาถึงเหตุผลก็วกไปวนมา เวียนไปเวียนมา บางทีก็ทำใจได้ บางทีก็หดหู่ใจ จนไม่มีกำลังใจเลย ขอความกรุณา พระธรรมเป็นที่พึ่ง เป็นแสงสว่างให้กับเขาทั้งสองด้วย สุดท้ายนี้จะขอฝากไว้ การตายลักษณะที่ว่า เป็นอุบัติเฉทมรณะ คือการตายเพราะกรรมเข้าไปตัดรอน อกุศลกรรมที่เข้าไปตัดรอนนั้น มีชื่อว่าอุปฆาตกรรม ทั้งหมดเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน เป็นเพียงธรรมะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะตาย และถูกอกุศลกรรมเข้าไปตัดรอน ในสังสารวัฏก็ทำกรรมมามากมาย ไม่ได้มีกรรมเดียวกรรมหนึ่งกรรมใด เป็นปัจจัยนำไปเกิดในสุคติภูมิ หรือทุคติภูมิได้ กุศลที่ได้ทำแล้ว ที่จะให้ผลนั้นแล้วแต่เหตุปัจจัย อาจให้ผลในชาตินี้ชาติหน้า ชาติถัดๆไปก็ได้ เช่นเดียวกับอกุศลกรรมที่ทำก็เช่นกัน ย่อมมีกาลและเวลาที่ให้ผล รวมถึงปัจจัยอื่นๆ เมื่ออกุศลให้ผลก็ย่อมได้รับผลที่ไม่ดี เมื่อกุศลให้ผลก็ย่อมได้รับผลที่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่า ทำดีแล้ว จะต้องได้ดีทันที